ดีค่ะ ช่องจัสมินพยากรณ์นะคะ วันนี้พี่นุ้ยก็ได้มาทำเป็น random อีกเช่นเคยนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะ ไม่สามารถไปตัดสินใครคนใดคนหนึ่งได้นะ ฟังเพื่อเป็น guideline เพื่อความบันเทิงนะคะเนาะเอ่อวันนี้พี่นุ้ยได้มาทำนะคะเอ่อมาดูถามพี่ไพ่นะ พี่ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณว่าจุดอ่อนจุดแข็งของคุณในตัวคุณเป็นอย่างไรนะคะเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ว่าจุดอ่อนจุดแข็งในตัวของคุณมันเป็นอย่างไรนะคะ บางคนอาจจะรู้แล้ว บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะนะคะ ว่าทำไมเราถึงเป็นแบบนี้แบบนี้นะ คุณทุกคนจะต้องมีจุดอ่อนจุดแข็งในตัวเองนะคะ ไม่ใช่จะมีจุดอ่อนเสมอไปนะ และบางคนก็ไม่ใช่จะมีจุดแข็งเสมอไปนะคะ คนเรามันต้องมีจุดอ่อนจุดแข็ง แต่ทีนี้เราจะมาเช็คกันว่าจุดอ่อนจุดแข็งในตัวของคุณมันเป็นอย่างไรนะคะ จุดอ่อนเป็นยังไง จุดแข็งเป็นยังไงในตัวของคุณนะ วันนี้เสียงพี่หมอแตกมากเลย เสียงพี่หมอไม่ค่อยไม่ค่อยสบายเลยทุกคนนะคะเนาะ ช่วงนี้หน้าฝนนะนะคะ น้ำก็มาด้วยช่วงนี้น้ำน้ำหลากนะคะเนาะ น้ำหลากด้วยเนาะ <coughs> สุพรรณบุรีน้ำเริ่มมาอีกแล้วนะคะ ทุกคนอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าจุดอ่อนจุดแข็งในตัวของคุณนะ มาเช็คกันเลยพลังงานหรือ energy ในตัวคุณนะคะ พี่หมอจะขอแค่ energy ในตัวคุณนะพลังงานคุณแค่หนึ่งใบเท่านั้นนะ ปกติพี่หมอจะดูสามใบ แต่วันนี้พี่หมอจะเช็คพลังงานของเจ้าชะตาหรือคนที่เข้ามาดูนั่นแหละหนึ่งใบนะคะ นั่นคือตัวตนของคุณ นั่นคือ energy ของคุณพลังงานของคุณนะ โอ้ ได้มาแล้วนะคะ อ่า energy ของคุณพลังงานของคุณที่พี่หมอเช็คได้นะ หน้าไพ่ขึ้นมาบอกว่าสี่ไม้เท้า four of wands นะนะคะ ขึ้นมาหมายถึงว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความขยัน มีความมีความเป็นรากฐานที่เป็นปึกแผ่น ไม่ว่าคุณจะทำงาน หรือทำอะไรก็แล้วแต่คุณมักจะประสบความสำเร็จและได้รับความมั่นคงนะคะ คุณอาจจะมีความมั่นคงในหน้าที่การงาน คุณอาจจะมีความมั่นคงในที่อยู่อาศัย หรือความมั่นคงในชีวิตของคุณแล้วนะนะคะ เพราะมันสี่ไม้เท้า คุณเป็นคนที่ขยันบ่งบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่กระตือรือร้นขนขวายเป็นคนที่ฉลาดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักการเรียนรู้ฉลาดกับเทคโนโลยีแล้วก็เป็นคนที่ไม่ไม่ตกยุคนะคะ คุณเป็นคนที่ทันยุคทันสมัยทันเหตุการณ์นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกเลยเนาะแล้วคุณเนี่ยมักประสบความสำเร็จด้วยนะเนี่ยเห็นไหมเพราะเป็นสีไม้เท้าคือรากฐานของความสำเร็จนะคะเนาะอืมเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะคะ energy ของคุณเป็นคนทำงานเก่งเออเป็นคนที่ชอบทำงานนะคะ สายพลังงานของการทำงาน <laughs> เนาะนะคะ บางคนอาจจะทำงานอยู่กับบ้าน บางคนอาจมีธุรกิจของตัวเอง บางคนก็เปิดร้านค้าหรือธุรกิจน้อยๆ เล็กๆน้อยๆอยู่กับบ้าน หรือทำงานธุรกิจเกี่ยวกับบ้านอยู่กับบ้านนั่นแหละ หรือว่าก็ทำงานเป็นบริษัทตัวเอง หรือว่าถ้าไม่ใช่อย่างที่พี่หมอพูดไปก็แสดงว่าคุณอ่ะเป็นคนที่ขยันรักการเรียนรู้กระตือรือร้นขนขวาย แล้วก็ขยันในหน้าที่การงานนะคะเนาะเป็นคนที่มีความฉลาดนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกเลยนะจุดอ่อนจุดแข็งของคุณนะคะเนาะนี่ไง <coughs> จุดอ่อนมาใบแรกเลยสองเหรียญ นะคะสองเหรียญเนี่ยมันเป็น Two of Pentacles นะสองเหรียญเป็นคนจุดอ่อนของคุณเนี่ยบ่งบอกเลยว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจลังเลลวนเล หรือบางครั้งนี่คือจุดอ่อนนะนะคะเป็นคนที่ไม่นิ่งในความรู้สึกนะคะในบางช่วงบางขณะบางเหตุการณ์จิตใจในลึกๆของคุณน่ะ คุณมักจะไม่ค่อยเชื่อมั่นกับสิ่งที่ทำอยู่สักเท่าไหร่แต่คุณเป็นคนฉลาดนะนะคะแต่คุณมักไม่ค่อยไว้ใจหรือไม่ค่อยเชื่อใจนะคะในตัวเองอะไรประมาณนี้คุณเป็นคนฉลาดคุณเป็นคนเก่ง แต่มักมีจิตใจที่เป็นโอนเอ็นหรือไม่ค่อยมั่นคงในความคิดความรู้สึกเท่าไหร่ แต่ที่แท้ตัวของคุณเองนะเป็นคนฉลาดคุณต้องยอมรับว่าคุณเป็นคนฉลาดคุณต้องยอมรับว่าคุณทำได้คุณต้องปล่อยผ่านมองข้ามกับสิ่งที่เป็นจุดอ่อนของคุณเพราะนั่นน่ะมันทำให้คุณไม่ไว้ใจตัวเองหรือไม่ไว้ใจในสิ่งที่ตัวเองกำลังจะลงมือทำนั่นคือจุดอ่อนของคุณน่ะนะคะแต่คุณน่ะเป็นไม้เท้าอ่ะคุณน่ะฉลาดคุณขยันคุณสามารถทำได้อยู่แล้วแต่คุณยังคงไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะคะในความรู้สึกลึกๆของคุณนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกเลยเนี่ย จุดแข็งของคุณก็เป็นคนที่ รักการเรียนรู้นะคะเป็นคนที่กระตือรือร้นขวนขวายเป็นคนที่ศึกษาเยอะเป็นคนอาจจะมีเสียงสุนัขหมาเห่าบ้างนะคะเนาะทุกคนเนาะ จุดแข็งของคุณเนี่ยเป็นคนที่ขยันเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่เรียนรู้ประสบการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างคุณคนฉลาดทันยุคทันสมัยแบบที่พี่หมอบอกแต่คุณมักไม่ค่อยไว้ใจตัวเองนั่นคือจุดอ่อนของคุณ คุณมักลังเลลวนเลหรือเอ่อเป็นคนที่แบบไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่แต่คุณแต่คุณตรงเชื่อเลยว่าถ้าไม้เท้าขึ้นมาตัวของคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคะเนาะให้มองข้ามเห็นไหมถ้าคุณมองข้ามจุดอ่อนนะที่คุณเป็นอยู่ได้เนี่ยคุณประสบความสำเร็จเลยนะเพราะ The Sun ขึ้นมาการันตีแล้วว่าคุณเนี่ยเป็นคนฉลาดเป็นคนที่รักการเรียนรู้แล้วก็เป็นคนที่ทันยุคทันสมัยทันเหตุการณ์เป็นคนที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งต่างๆสิ่งใหม่ๆได้เป็นคนที่ทำอะไรหยิบจับอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จนะแต่จุดอ่อนของคุณน่ะคือคุณยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ให้คุณเชื่อมั่นและคุณมั่นใจนะให้คุณมองข้ามจุดอ่อนตรงนั้นไปนั่นคือจุดอ่อนของคุณ นะคะจุดแข็งของคุณคือคุณเป็นคนทะเยอทะยานอยู่แล้วอ่ะเป็นคนมานะอยู่แล้วเป็นคนบากบั่นเป็นคนที่ต้องทำให้ตัวเองสำเร็จณที่สิ่งนี้เวลานี้หรือสิ่งไหนอะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดว่าจะลงมือทำคุณจะริเริ่มทำอะไรสิ่งต่างคุณทำได้เลยให้คุณมั่นใจในตัวเองมองข้ามจุดอ่อนตรงนั้นไปได้เลยนะเพราะว่าคุณอ่ะเป็นคนที่เก่งมีความสามารถยังไงคุณก็ผ่านได้อยู่แล้วคุณไม่ต้องไปซีเรียสกับตรงนั้นนะนี่คือจุดอ่อนของคุณนะคะเนาะอ่ะ The Empress ขึ้นมาคุณจะอุดมสมบูรณ์คุณจะมีความเป็น เอ่อเป็นคนเป็นผู้ให้ก็ได้เป็นผู้ให้แล้วจุดอ่อนของคุณเนี่ยนะพี่หมอต้องขอบอกเลยนะเนี่ย คุณเป็นคนที่ขี้สงสารคนน่ะเวลาเวลาโอ้ยหล่นหล่นเวลาคนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือกับคุณน่ะไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเป็นเพื่อนเป็นใครก็แล้วแต่แหละเป็นคนที่น่าบุคคลที่น่าสงสารในเรื่องการเงินการทองจุดอ่อนของคุณน่ะคุณแก้ไขไม่ได้ตรงเนี้ยอีกอย่างหนึ่งอ่ะคือคุณเป็นคนที่ขี้สงสารแม้ว่าคุณเนี่ยเอ่อแม้ว่าคุณเนี่ยจะมีความเก่งความฉลาดขนาดไหนก็แล้วแต่แต่คุณก็เป็นคนที่ขี้สงสารคนแล้วก็เป็นคนที่มองข้ามกับอะไรไม่ได้คุณจะต้องเข้าไปช่วยเหลือหรือเวลาที่เขามาขอความช่วยเหลือคุณจะต้องให้ความช่วยเหลือเขาตลอดเลยอ่ะคุณเป็นเหมือนแม่ที่ดีเป็นเหมือนพี่ที่ดีเหมือนเป็นเอ่อเจ้านายที่ดีเป็นเป็นคนเป็นผู้ให้อ่ะ The Empress ขึ้นมาก็หมายถึงคนที่เป็นผู้ให้เป็นจักรพรรดินีเป็นเป็นผู้หญิงที่รวยทรัพย์เอ่อรวยรวยน้ำใจอะไรประมาณนี้ชอบช่วยเหลือแล้วก็ให้ความอบอุ่นกับคน คุณเป็นคนบุคคลที่น่าสงสารเอ้ยไม่ใช่คุณเป็นคนที่เอ่อสงสารคนเป็นคนที่สงสารสัตว์เป็นเอ่อจิตใจที่อ่อนไหว เวลาเห็นอะไรที่น่าสงสารคุณมักจะอ่อนไหวและต้องต้องให้ความช่วยเหลือตลอดเวลามักที่จะเข้าไปยื่นมือช่วยเหลือเขาอะบางครั้งเขาไม่ได้ขอความช่วยเหลือแต่คุณเห็นนะคุณก็มองข้ามไม่ได้อย่างเช่นขอทานอย่างเช่นอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณมองเห็นบนท้องถนนก็ได้อะไรก็ได้คุณมักจะช่วยเหลือเขาไม่ว่าทางใดทางหนึ่งคุณก็ต้องช่วยเหลือคุณมีจิตเมตตาและคุณสงสารตรงนี้คือจุดอ่อนของคุณแล้วส่วนใหญ่นะถ้าคุณช่วยเหลือไปอ่ะนะคะมันมีทั้งคนดีและคนไม่ดีแล้วก็มันมีทั้งอะไรที่ไม่ตอบโจทย์คุณในเวลาที่คุณช่วยเหลือมักมันมีพลังงานที่ไม่ตอบโจทย์คุณนะนะคะในสิ่งที่คุณช่วยเหลือนะคุณช่วยเหลือดีทุกอย่างแต่เขามักมองข้ามด้วยนะตรงนั้นนะมันกลับมาสะท้อนทำให้เราเนี่ยเสียหายหรือให้เราเนี่ยเจ็บช้ำน้ำใจหรือให้เราเนี่ยต้องมาแบบอ่าเหมือนกับว่าทำคุณไม่ขึ้นนะเหมือนโยนน้ำใส่ไฟอะไรประมาณเนี้ยนะคะเนาะเนี่ยคือจุดอ่อนของคุณที่คุณมักจะสงสารแล้วมักจะ ทำให้คุณเสียความรู้สึกตลอดแต่คุณต้องต้องช่วยอะไรประมาณเนี้ยนะคะเนาะเนี่ยมันคือจุดอ่อนของคุณน่ะถ้าคุณมองข้ามไปได้นะเลือกช่วยกับบุคคลที่ควรจะช่วยนะคุณจะมีความสุขมากกว่านี้นะคะแต่เนี่ยบางคนบางพลังงานเข้ามาเอ่อบางครั้งเนี่ยคุณเลือกจะช่วยทั้งที่ทั้งที่แบบรู้ว่าคนคนนี้เป็นยังไงยังไงแต่คุณก็เลือกที่จะช่วยแต่ความที่กลับมาของให้กับคุณน่ะ คือสิ่งที่เขาตอบแทนคุณมามันมันไม่ได้เอ่อทำให้คุณ ไม่ได้ทำให้คุณดีขึ้นมาเลยอะเนาะแบบที่พี่หมอดูไปอะนะคะเนาะ อืมเนี่ยคือจุดอ่อนความขี้สงสารลึกๆของคุณเลยเป็นคนที่ขี้สงสารคนจุดแข็งของคุณเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเป็นคนที่เอ่อทำอะไรก็ทำสำเร็จนะแต่คุณไม่ค่อยไว้ใจตัวเองหรือไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองอะนะคะบอกเลยว่าถ้าคุณทำอะไรคุณหยิบจับอะไรคุณเดอะซันขึ้นมากับหนึ่งไม้เท้าคุณเป็นคนขยันคนเก่งคุณชนะอยู่แล้วทุกเหตุการณ์ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ให้คุณจงมั่นใจในตัวเองแล้วก็ความขี้สงสารของคุณความใจอ่อนของคุณนั่นน่ะนะคะพี่หมอไม่ได้ว่าตรงนี้เนาะแต่คุณควรจะเลือกที่จะช่วยกับสิ่งที่ควรจะช่วยเท่านั้นนะนะคะเนาะเพราะบางพลังงานไม่ได้เห็นคุณค่าของของเรานะนะคะเนี่ยจุดแข็งของคุณเนี่ยเป็นคนที่ ทำอะไรมักจะประสบความสำเร็จแล้วก็ ถ้าเวลาช่วงเวลาขณะที่คุณแบบเอ่อมั่นใจมากๆในตัวเองอะนะคะ ถ้าคุณมองข้ามปัดเศษตรงจุดอ่อนของคุณน่ะ ให้คุณกลับมามั่นใจในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองว่าตัวเองทำได้ คุณจะประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะ เพราะมันเป็นเจ็ดเหรียญ คุณจะได้รับการตอบรับอย่างมาก แล้วคุณก็เป็นคนที่มีมีเงิน มีเงินมีทอง แล้วก็เป็นคนที่หาเงินเก่ง เป็นคนที่มีความรู้ มีความสามารถ เป็นคนที่ฉลาด สามารถทำธุรกิจของตัวเอง แล้วก็สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง เพราะว่าคุณเป็นคนที่เก่งมีความรู้ของคุณอยู่แล้วนะ แต่ที่พี่หมอบอกไปสองเหรียญนะคือคุณยังไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองกับสิ่งที่ที่ตัวเองทำอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ขี้สงสารเนี่ยคือจุดอ่อนของคุณเนี่ยเห็นไหม คุณเนี่ยมักได้การตอบรับที่ดีเลยนะเนี่ยเพราะคุณดันชีวิตของคุณดันทุกสิ่งทุกอย่างของคุณให้มันประสบความสำเร็จเนี่ยเห็นไหมชัยชนะความสำเร็จมันอยู่ในมือคุณแล้ว แต่เพียงว่าคุณจะยอมรับมันไหมเออคุณจะยอมรับมันไหม คุณพยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดี แล้วคุณก็ทำดีได้นะคะ โดยที่คุณ จะต้องอมองข้ามสิ่งที่มันเป็นจุดอ่อนที่มันทำให้คุณไม่มั่นใจให้คุณมองข้ามไปเลย แล้วคุณมุ่งหน้าทำในสิ่งที่คุณต้องการจะทำนั่นคือสิ่งที่คุณจะได้มาแบบประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าคุณมองข้ามตรงนั้นไปได้เนาะแล้วเนี่ยบางครั้งอ่ะคุณเองก็มีจุดอ่อนนะ จุดอ่อนกับเพื่อนกับคนรักกับแฟนก็ได้เนี่ย เวลาที่คุณเอ่อคุณมักจะขี้สงสารน่ะให้อภัย คุณอาจจะให้อภัยคนน่ะ แบบตลอด หรือไม่งั้นน่ะ ใครที่เข้ามาเอ่ออาจจะโกรธกับใคร อาจจะโกรธกับแฟนคนรักหรือเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่เวลาเขาพูดดีหน่อยอ่ะตรงเนี้ยคุณมักจะโอนเอ็นแล้วก็สงสารขี้สงสารเขาให้อภัยเขาตลอดเวลานะคะ เนี่ยมันเป็นจุดอ่อนของคุณเนี่ยที่คุณแก้ไม่หายนะ ตรงเนี้ยนะนะคะเนี่ย The World น่ะคุณเป็นคนที่มีความความรู้ความสามารถเจอผู้คนเยอะเป็นคนสะอาด เป็นคนหน้าตาดีบุคลิกดี สนุกสนานร่าเริง เป็นคนหาเงินเก่งหยิบจับอะไรคุณขยันคุณเก่ง คุณมีเสน่ห์รอบด้านนะคะ คุณมีเสน่ห์รอบด้านแต่ชอบคิดมากหรือชอบคิดไปก่อนเหตุการณ์ล่วงหน้าอะไรประมาณนี้นะคะเนาะคุณเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองอะไรประมาณนี้เนาะให้คุณไม่ต้องไปมองตรงนั้นนั่นคือจุดอ่อนของคุณที่มันจะมาทำให้คุณ ดึงชีวิตคุณไว้รั้งชีวิตคุณไว้นั่นมันคือจุดอ่อนนะคะ ให้เรามองข้ามไปเลยนะแล้วก็เลือกที่จะช่วยคนที่ควรจะเลือกจะช่วยเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่จะช่วยใครเรื่อยๆ ถ้าใครทำให้คุณเจ็บคุณต้องจำนะคะเนาะคุณต้องจำจำตรงนี้ไม่ใช่ว่าเราจะ ไปโกรธไปแค้นไปอะไร แต่เราจำว่าเราจะไม่คุกคีหรือเราจะไม่ให้ความช่วยเหลือหรือร่วมมือหรืออะไรกับคนคนนี้แล้วอะไรประมาณนี้นะคะเนาะ ให้เราตีตัวออกมา เพราะบางครั้งบางพลังงานที่เขาขี้สงสารนะมันเป็นแค่เปลือกนอกนะคะ ทุกคนเป็นแค่เปลือกนอก หรือเข้ามาหาคุณเพื่อหวังผลประโยชน์นะ ตรงนี้คุณขี้สงสารคุณเลย มักจะเสียรู้ตลอดเวลาหรือคุณรู้แล้วอะแต่คุณก็ขี้สงสารไง แต่คุณขี้สงสารถึงคุณรู้คุณก็ขี้สงสารเพราะนี่มันเป็นจุดอ่อนของคุณนะคะเนาะอืมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกนะ เนี่ยเห็นไหม จุดอ่อนของคุณน่ะ คุณเป็นคนที่ถ้าให้แล้วให้เยอะ เป็นคนที่ช่วยเหลือและช่วยเหลือเยอะเนี่ยช่วยเหลือเยอะมากอัศวินเหรียญคนใจใหญ่เป็นเป็นคนที่แบบโอ้โหถ้าคนนี้ดีคนนี้น่าสงสารคุณทุ่มคุณทุ่มแม่บุญทุ่มพ่อบุญทุ่มคุณทุ่มให้เขา คุณให้เขาแบบให้เขาสุขสบายให้เขาได้กินได้อิ่มได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะบางพลังงานอ่ะถ้ามันถ้ารู้คุณค่าของคุณถ้ารู้บุญคุณของคุณอ่ะมันก็จะดีต่อคุณแต่ถ้าบางพลังงานช่วยไปแล้วไม่รู้คุณค่าไม่รู้บุญคุณของคุณ คุณควรที่จะตัดทิ้งไปได้เลยนะคุณควรที่จะตัดทิ้งไปได้เลยนะคะเนาะคุณควรที่จะมองข้ามจุดอ่อนตรงนี้ไปได้เลยนะกับการขี้สงสารสงสารไม่ได้ว่าเป็นเรื่องที่ผิดสงสารมันเป็นเรื่องที่ถูกแต่ควรสงสารในบุคคลที่ควรที่จะสงสารและควรที่จะช่วยเหลือเท่านั้นนะคะแล้วคุณเน่ยเป็นคนที่หาเงินเก่งเป็นผู้ให้ตลอดเลยนะเป็นผู้ให้ตลอดเลยอ่ะเดี๋ยวขออีกหนึ่งอีกหนึ่งใบมาดูซินะคะเนี่ย นะคะคุณลันลาคุณมีความสุขตัวคุณเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่คู่ควรกับตัวคุณมาคุณเป็น The Fool อ่ะเป็นคนตลกเป็นคนอารมณ์ดีเป็นคนเป็นคนที่บางบางครั้งนะ บางพลังงานนะเป็นคนที่ตามใจตัวเองมากๆเป็นคนที่ทำอะไรแล้วมีความสุขฉันทำอะไรประมาณเนี้ย เป็นเป็นสายพลังงานแบบเอ่อท่องเที่ยวไปได้เรื่อยๆหรือเป็นคนที่ไม่ยึดติดอยู่กับที่เดิมๆปัญหาเดิมๆอะไรประมาณนี้คุณเป็น The Fool อ่ะโกรธง่ายหายไวเออโกรธง่ายหายไวแล้วก็เป็นคนที่อ่ามักอ่าไม่ยึดติดกับข้าวของเงินทองคุณเป็นคนชอบช่วยเหลือคน The Sun มองโลกในแง่ดีอ่ะคุณเป็นคนที่สนุกสนานร่าเริงมีเสน่ห์ในตัวเองคุณมีแสงในตัวเองเนี่ยแล้วคุณทำอะไรคุณมักติดอันดับอันดับด้วยนะคุณทำธุรกิจหรือทำกิจการอันไหนคุณมักติดอันดับแล้วก็มักจะรุ่งเรืองกว่ากว่าคนอื่นเลยอะไม่รู้เป็นไรเพราะไพ่หน้าไพ่มันขึ้นมาบอกอย่างเงี้ยนะคะคุณมีบางคนนะมีบริษัทตัวเองมีกิจการของตัวเองมีแบรนด์ของตัวเองเลยโดยที่ไม่ต้องไปลอกเลียนแบบใครเลยเพราะคุณเป็นคนเก่งอ่ะเออนะแล้วจุดอ่อนของคุณน่ะมักจะเป็นคนขี้สงสารพอคุณมีเยอะๆมักจะมีผู้คนหลั่งไหลเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณเอ่อมักขอความช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างทางทุกด้านไม่ว่าจะมาในด้านการเงินการการงานหรืออะไรก็แล้วแต่มักจะมาขอความช่วยเหลือจากจากคุณเพราะเขารู้ว่าคุณเนี่ยมีจุดอ่อนที่ขี้สงสารคนคุณมักจะอ่า ช่วยเหลือเขาไปได้ตลอดอะตรงเนี้ยนั่นนั่นคือจุดอ่อนของคุณคือความขี้สงสารของคุณเออเนาะนะคะจุดแข็งของคุณก็เป็นคนเก่งอืมเป็นคนเก่งเป็นคนมองโลกในแง่ดีเป็นคนอันนี้คือจุดแข็งของคุณที่คุณไม่สามารถลบล้างได้เหมือนกันนะคะเนาะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ อืมนะ เนี่ย คุณเป็นนักวางแผนคุณเป็นคนที่มองโลกการไกลคุณเป็นคนที่พบปะผู้คนเยอะนะไม่รู้อ่ะคุณทำงานอะไรบนออนไลน์โลกโซเชียลหรือค้าขายติดต่อสื่อสารเจรจาหรือทำงานอะไรก็แล้วแต่คุณมักจะเจอคนเยอะคุณมักจะประสบความสำเร็จในการเจรจา ด้านการเจรจา ด้านการพูดคุย แล้วก็คุณเนี่ยมีโอกาสได้ขยับขยายการงานด้วยนะ สามไม้เท้านะคะ คุณมักให้การช่วยเหลือกับผู้คนนะคะ เนี่ยเป็นจุดอ่อนของคุณเนี่ยที่คุณแก้ไม่หายคือความขี้สงสารและช่วยเหลือคนไปไปหมดเลยที่น่าสงสารอะไรประมาณนี้เนาะ คุณรัก คุณรักสัตว์ คุณอ่าแล้วก็เมตตาสัตว์ คุณเป็นคนที่ไม่ยึดติดกับข้าวของเงินทอง คุณหาได้ คุณก็มักจะช่วยเหลือและแบ่งปัน เพราะคุณเป็นคนใจดี แต่มันเป็นจุดอ่อน บางครั้งคุณถูกเอาเปรียบได้ เออ เนาะ บางครั้งคุณถูกเอาเปรียบได้นะคะ จุดแข็งของคุณก็ไม่ได้แข็งเกินไปนะ ไม่ได้แข็งเกินไป เพราะว่าคุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี นั่นคือ นั่นแหละ คือสายพลังงานแข็งของคุณ ไม่สามารถมีใครมาทำอะไรคุณได้นะคะเนาะ นอกจากเสียว่าคุณน่ะจะ เอ่อ นอกจากเสียว่าคุณเนี่ย จะช่วยเหลือเขาแล้วเขาก็มา มา เอ่อ ลับหลังคุณเขาก็มาทำไม่ดีกับคุณอะไรประมาณเนี้ยนะ นะคะ อืม เดี๋ยวเราขอดูอีกนะ เนี่ย กินเก่ง ใช้เก่ง ช็อปเก่ง เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์และมีความสุข เก้าถ้วยขึ้นมาเป็นคนที่อาจจะทำธุรกิจของตัวเองนั่นแหละ หรือไม่งั้นก็อาจจะ อ่า เป็นคนที่ อ่า เครียดครั้งใดไปกินไปอะไรก็หาย คุณเนี่ยเป็นคนที่กินเก่งนะ อาจจะเป็นคนที่สายการกินขนมนมเนย หรือเป็นคนที่ถูกโฉลกกับ เอ่อ อาหารการกิน หรือค้าขาย เอ่อ เปิดเซเว่นได้ เปิดร้านอาหารได้ เปิดอะไรได้อย่างเงี้ยเนาะนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่หาเงินเก่งด้วยนะ เอ่อ คุณมักมีเสน่ห์ด้วย เนี่ยเห็นไหม แล้วก็เป็นคนที่ เอ่อ เป็นคนที่ตู้เย็นตู้กับข้าวต้องมีอาหารเยอะเต็มโต๊ะ ขนมคาวหวานของกินต้องเพียบ คุณเป็นคนที่กินแล้วมีความสุขหรืออะไรประมาณนี้ได้นะ แล้วก็ห่วงคนรอบข้าง จุดอ่อนของคุณคือคนรอบข้างจะต้องได้อิ่มได้กิน แล้วก็จะต้องช่วยเหลือให้เขามีความสุข แม้ว่าตัวของคุณน่ะนะคะ บางครั้งมันไม่ได้มีการตอบรับมา เอ่อ การ เอ่อ ตอบแทนบุญคุณอะไรคุณได้แบบดีเลยอ่ะ แค่บางครั้งเนี่ยเขาได้รับจากตรงนี้กับคุณไปแล้วอ่ะ เขามองข้ามด้วยกับสิ่งที่คุณทำดีกับเขาว่าเขาไม่ได้เอามาจดจำหรือเขาไม่ได้คิดว่าจะมาทำให้คุณ เอ่อ ดีกับเขาหรืออะไรประมาณนี้ เหมือนเขาบอกว่าคุณให้ก็ช่าง คุณให้ คุณให้เองอะไรประมาณนี้ ในใจของเขาคิดอย่างนั้นนะ ในใจของเขาคิดอย่างนั้นนะ ลับหลังเขาก็พูดไม่ดีกับคุณน่ะนะคะ แต่ก็ไม่ได้เป็นกับทุกพลังงานหรอก บางคนที่คุณช่วยไปเขาก็ดี แต่บางพลังงานมันไม่ ไม่ตอบโจทย์กับคุณเลยนะ ให้คุณเลือกช่วย อย่างที่พี่หมอพูดไปให้คุณเลือกช่วย เลือกช่วยกับบุคคลที่ควรที่จะช่วย เนี่ยคือจุดอ่อนของคุณน่ะ สงสารคนเยอะ สงสารคุณคนไปมากมายเลย สงสารทุกสิ่งทุกอย่าง ใจอ่อน ขี้จุดอ่อนของคุณน่ะนะคะ อืม มักจะถูกเอาเปรียบตลอดเวลาเลยอะนะ เนี่ยเก่งในเรื่องการงานหาเงินเก่ง เป็นผู้ชายก็เก่ง เป็นผู้หญิงก็เก่ง ถ้าคนเข้ามาเจอคลิปพี่หมอ เป็นคนที่ขยันรักการเรียนรู้น่ะ อย่างที่พี่หมอพูดน่ะนะคะ เป็นคนที่มีสติปัญญาก้าวไกล นี่คือจุดแข็งของคุณ คุณเป็นคนที่เดินหน้าแล้วไม่ล้มอ่ะ คุณเป็นคนที่เดินหน้าแล้วพัฒนาต่อไปด้วยความสำเร็จ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวยในตัวคุณ แต่มีจุดอ่อนของคุณเท่านั้นแหละที่พี่หมอพูดไป อ่ะ ขออีกหนึ่งใบสุดท้ายแล้วกันเนาะ เนี่ยเห็นไหม เป็นคนที่ชอบแบกรับภาระผู้คนมากมายเอาไว้ในตัวเองอะนะคะ คุณเนี่ยอาจจะเลี้ยงคนเยอะนะ ดูแล้วอะคุณเป็นผู้ให้เยอะสิบไม้เท้าเป็นคนที่แบกภาระกับผู้คนเยอะแยะมากมาย จุดอ่อนของคุณอะคือคุณชอบเอาเรื่องของคนอื่นมาแบบใส่สมองหรือเรื่องคนรอบตัวใกล้ชิดกับเราอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เข้ามาใส่สมอง เข้ามาต้องแบกรับทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนที่ต้องยื่นมือเข้าไปช่วยตลอดเวลา เป็นคนที่จะต้องเอ่อ เอ่อทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีอ่ะคุณมักจะแบ่งปันช่วยเหลือหรืออุ้ม อุ้มอะไรประมาณนี้นะเขาเรียกว่าอุ้มได้เพราะมันเดอะแบกเห็นไหมสิบไม้เท้า แล้วคุณเป็นคนที่ขยันด้วยทำงานเยอะมีงานเข้ามาเยอะ คุณเป็นคนเก่งรับมือได้เนาะสิบไม้เท้านะคุณทำงานขนาดใหญ่ก็ได้นะคะ คุณรับมือได้กับการงานทุกสิ่งทุกอย่างมีการขยับขยาย มีงานเข้ามาเยอะหาเงินได้เยอะ แล้วก็เป็นคนที่ขี้ใจอ่อนนี่คือจุดอ่อนของคุณด้วย จุดแข็งของคุณก็เป็นคนทำงานเก่ง ไม่มีใครล้มคุณได้ในเรื่องการงานนี่คือจุดแข็งของคุณ คุณเป็นคนฉลาด แต่ไม่ได้แข็งโป๊กไม่ใช่ไพ่ดาบนะคะ มันเป็นไพ่ไม้เท้ามันเกี่ยวกับเรื่องการงาน แต่จุดอ่อนของคุณเป็นคนที่ขี้สงสารคนมาก มักจะถูกเอาเปรียบ เออนะ ขอใต้สำรับนะคะ เนี่ยเห็นไหมเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนได้เลย เป็นคนที่เพียบพร้อมไปด้วยเอ่อคุณเนี่ยเป็นคนที่งานนอกก็เก่งงานในบ้านก็เก่งนะ เป็นแม่ศรีเรือนเป็นพ่อพ่อบ้านพ่อศรีเรือนก็ได้เนาะนะคะ ถ้าผู้หญิงเข้ามาดูคุณแม่ศรีเรือนถ้าผู้ชายเข้ามาดูก็เป็นพ่อศรีเรือนนะคะ เกี่ยวกับขนมนมเนยทำอาหารค้าขายอะไรเนี่ยคุณทำได้หมดเลย คุณเก่งบอกเลยว่าคุณเก่งรอบด้านเลย แต่มัก คุณเก่งคือคือจุดแข็งคุณนะคุณเป็นคนเก่งนะคะ แต่จุดอ่อนคุณเป็นคนที่ขี้สงสาร แล้วคุณมักจะถูกเอาเปรียบนะ ตรงนี้นะคะ ถ้าคุณแก้ไม่ได้ คุณก็ต้องเลือกช่วยกับคนที่ควรจะ ควรที่จะให้ความช่วยเหลือจริงๆนะคะเนาะอ่ะยังไงแล้วคลิปนี้นะ ถ้าใครพลังงานตรงยังไงก็กดรับเอาไว้นะคะ ถ้าใครไม่ตรงยังไง ก็เลื่อนผ่านคลิปได้ปิดคลิปได้ เพราะนั่นยังไม่ใช่พลังงานของคุณ ยังไม่ใช่ตัวตนของคุณนะคะอ่ะยังไงแล้วคลิปนี้พี่หมอก็ได้จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ